บ่เอาติบ่เบิ่งติเก็บดินมันสิ <laughs> ไอ้กล้อง อ่ะมายามฮอดหม่องเลยครับมื้อนี้ <laughs> เพิ่นว่าฝากประชาสัมพันธ์เรื่องนี่เนี่ยรถทอ ทอนี่ครับนี่ นี่เพิ่นกวดขัน บักหลายเลยทอ มีแต่รถแต่งนะครับรถแต่ง รถแต่งทอเสียงดังนะครับ ที่เอามาไว้แบบนี้เพิ่นว่าให้ถอดอันนี้ออกก่อนจังสิเอากลับคืนได้เพราะว่ามันบ่ถูกระเบียบ เฮ็ดเวียกเขาก็แล้วมื้อนี้เดี๋ยวเข้ามา <laughs> เดี๋ยวเอาไปนี่ได้เดี๋ยวผมขึ้นไปพุ่นเมืองรถเมืองรถครับเดี๋ยวผมขึ้นไปขึ้นไปตึกเพิ่นบอกไปถาม ว่า
ไปถามเลย แล้วต้องไปติดต่อที่ เอ่อต้องโรงเรียนเป็น โรงเรียน
เพิ่นอยู่บ่ล่ะครับเพิ่นอยู่บ่
โรงเรียนเลยขอพบกัน ไปเดี๋ยวเที่ยงพอดีวะ
ท่าน ท่านผู้กำกับบ่ายโมงครึ่งล่ะครับทำงานหรอมั้งเนาะ ครับผมขอบขอบคุณหลายๆเมืองเมืองรถเดี๋ยวผมกลับมา ครับผม สุข ยินดีต้อนรับจราจร ธุรการเลย อ่าสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
ขออนุญาตมาเมืองไล่ไล่ซื้อเจ้าหน้าที่ ที่เมืองเมืองไหนเนาะ
เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ตำรวจนี่แหละครับว่าตำแหน่งใดมีหน้าที่อันใดจังซี่ไหม
อ๋ออ๋อ ติดต่อห้องนี้ครับ
ติดต่อทางนี้ได้บ่
ห้องราชการ
เพิ่นอันนั้นได้บ่ถ่ายได้บ่
ไปขออนุญาตกันไปถามคน จังหวัดเป็น
ดีครับท่านขอขออนุญาตครับ
อนามัย
ขอขออนุญาตไอ้
ที่ตำบลมันมีกี่ มีกี่อนามัยมีมี
เมืองไอ้ทราบทราบรายชื่อของ
สบ สบไอ้ชุมชน
ของเจ้าหน้าที่ตำรวจไหมครับว่าจราจรนะครับ
รป ผอชื่อขอชื่อมีมีเบอร์โทรครับ
ว่ามีหน้าตำแหน่งนี้ยศนี้มีหน้าที่เฮ็ดอันใดแน่นะครับ
มีเลย มือโมสถาน
อ๋อ
พนักงานสอบสวน
เป็นหยังคือขอทราบค่ะ
อ๋ออ๋อผมมาไอ้จากกลุ่ม นักรบด่านเถื่อนนะครับตัวแทนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปนี่ขออนุญาตไผ
เอาขออนุญาตเข้ามานะครับ
โมเมนต์มีพรบเดี๋ยวมาขอนี่
ขออนุญาตถ่าย ถ่าย
เอาเดี๋ยวผมถ่ายลงเพื่อนก็ได้ผมบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามก่อนอาศัยเอาของของมูลพรบอย่างเอาไปไปไปถ่ายมาถ่ายนี่ขออนุญาตผู้ใดขอคุณกลับก็เรื่อง
ต้องไปไกล พรบข้อมูลข่าวสาร
ขอคุณกลับยังมีพรบอย่างเราเป็นที่ไหน
ก็ ก็ย่างย่างเขามากับว่าขออนุญาต
ขออนุญาตตะปากว่าได้ต้องมีหนังสือที่มาถ่ายในสถานที่ราชการน่ะ
คือภาพ เอา บ่เอาผมบ่ได้ถ่ายหน้าดิ
เพราะได้นาถ้าอย่างกระสร้างพี่ว่าแต่เขาสิเรียกว่าพรบ
พรบข้อมูล
พรบเขาว่าพรบเขาจะเข้าพรบบ่
บ่
เออ
ครับผม
เขาจะขอความมูลเจ้าพุ่นของทั้งทึ่งของผู้กลับพุ่นถึงไปขอเล่าหุ่นทั้งทึ่ง
ฟังได้ฟังได้ บ่ไอ้ไล่ซื้อไล่ซื้อเจ้าหน้าที่ไหม
คือเจ้าที่ของรัฐเข้าไปใช้
เจ้าเป็นผู้ใดยังจะมาขอ
มามาขอทราบไอ้เจ้าหน้าที่ซื่อๆบ่ได้บ่
เจ้าหน้าที่เรื่องหยัง
เจ้าหน้าที่จราจรจราจรนะครับ
บ่ได้ครับผู้อำนวยการผู้ที่ใหญ่ที่สุดคือผอผู้กำกับในบทโรงพักเมื่อมาขั้นผู้กำกับ
เอาบ่ได้บ่ ครับ
เฮ็ดหนังสือมา
พี่ต้องไปขอผู้กำกับพี่ต้อง
เป็น
ขอขอเป็น
มีหนังสือมาหนังสือเป็นทางการบ่แม่นสิมาถ่ายจึ๊กๆจังซี่บ่แม่น
ต้องเอาเอาหนังสือเข้าไปเลยบ่ได้บ่
บ่ได้ว่าซั่นผู้ใดก็เขาได้ตัวซั่น
เอาบ่เขา
ผู้ใดเขาสิมีพรบ
บ่เขาไปขออนุญาตพบท่านผู้กำกับขอทราบรายชื่อเจ้าหน้าที่จราจร
ขอทราบ
ครับขอทราบตำแหน่งว่าผู้ใดเป็นหน้าที่พนักงานสอบสวนนะอยากรู้พนักงานสอบสวนนะครับ
น้องมีเขามีเขามีเอ่อบอร์ดอยู่
เพราะว่า มีแผนผังไหนบ่
เขามีผังผังงานเขาอยู่
เออนี่แหละที่ผมถามหากันเลย
นั่นน่ะไปเบิ่งผังงานเขาเอาซ้ำนั่นล่ะ
ก็ ครับผมอยู่บางไหนครับอยู่บางไหน
ไปเบิ่งงานจราจร
เอาก็เจ้าคือบอกมาพี่เถอะ
คันเจ้าอยากรู้ดีเจ้าต้องเห็นหนังสือมาเพราะว่ามันเป็นมันต้องเป็นขั้นเป็นตอน
เออเจ้าจะหู้เจ้าเสียวมึงหนังสือเจ้าสิเอาไปอีหยังรายชื่อหยังนี่เขาเจ้าจะไปเฮ็ดหยัง
เจ้าสิย่างมันสิบ่ได้เจ้าต้องเฮ็ดหนังสือมาว่าขอความอนุเคราะห์หรือขอ
เจ้าจะเอาไปหยังเหตุผล
โอ้ย
ความร่วมมือหรือหยังก็ตาม
บ่
ขอกัน
แค่แค่แค่ตำแหน่งแล้วก็หน้าที่ที่ปฏิบัติมันเป็นความลับอยู่บ่ครับ
นั่นแล้วเจ้าจะเอาไปหยัง
มีมันมันเป็นมันเป็น
เป็นความลับอยู่บ่
มันเป็นชื่อเขาเขาให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้แล้วเขาเราไม่สามารถ
ของหน่วยงานครับ เจ้าเจ้าไปขอเนี่ยเขาจะให้
บ่
ที่จะไปละเมิดสิทธิ์เขาได้
บอกกันแต่เจ้าได้ต้องไปมีหนังสือ
บ่ธรรมดานี่นี่จังแผนผังจังซี่เนาะนี่นี่คล้ายๆตัวอย่าง
ครับอันนี้เป็นของพวกผมนี่
ครับผม
อันนี้คือนายเฮ็ดมาของพวกผมนี่นี่
ถามว่าจะเอาไปหยัง
อ๋อครับผม
จะเอาไปอะไรอันนี้ก็ไม่ได้จะเอาไปทำอะไรขอถามหน่อยว่าจะเอาไปทำอะไร
บ่แม่นบ่แม่นว่าสิย่างมาถามสิบ่ได้เด้พี่พี่ต้องไปเฮ็ดหนังสือมาเพื่อ พี่ต้องมันมันเป็นตามขั้นตอนของระบบราชการแม่นบ่ล่ะ
ครับผมครับผม
พี่เข้ามาปุ๊บพี่ต้องไปขอหนังสือขนพบกำกับเพื่อขอทราบตำแหน่ง เจ้าไปนี่ร่องจะลาเจ้าแล้วก็บ่หายเพราะเราบ่มีอำนาจตัดสินใจ
อืม ว่าเพิ่นบอกกันมานี่ล่ะมาถามอยู่นี่ล่ะ
ผมก็ให้ความรายละเอียดจังซี่ล่ะพี่
ครับก็ขอรายละเอียด
เอาคันเจ้า
เจ้าสิเอาไปหยังไปถามว่าเจ้าสิเอาไปหยังขอเอาไปทำอะไร
เออผมจะถามของของ
เอาอยากทราบไอ้ว่าพนักงานสอบสวนนะครับมีไผแน่เพราะว่าสาเหตุที่มาก็คือว่าเวลาตั้งด่านแม่นบ่
ครับ
ถามหาพนักงานสอบสวนบ่มีจักเที่ยแต่ว่านางปรับอยู่หั่นน่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นเจ้าต้องไปตามตามพรบข้อมูลข่าวสารแล้วล่ะค่ะ
ครับผม
ต้องทำหนังสือถึงท่านผู้กำกับค่ะคือเราสามารถที่จะบอกได้ว่าหัวหน้าที่ตั้งด่านคือใครส่วนรายละเอียดอะไรในการตั้งคุณต้องตามพรบข้อมูลข่าวสารคือต้องทำหนังสือถึงหัวหน้าผู้ โรงพักเท่านั้นค่ะ
อ๋อต้องต้องมีหนังสือป่ะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อันถ้าถ้า
ยามไปถามเลยบนบ่ให้ข้อมูลบ่
บ่บ่ครับ
ว่าค่ะ
เขาจะบ่ให้คือเอาสิคันที่ถามมา
ถามว่าใครเป็นหัวหน้าด่านในวันนั้นได้ค่ะ
ด้านเนี่ย
หัวหน้าด่านมีอยู่ครับแต่ว่า
ค่ะ
พนักงานสอบสวนบ่มี
แล้วว่าจะไป
บ่แม่นบ่แม่นคือการเป็นนางปั๊บมันคือเป็นการอำนวยความสะดวกให้
มันก็ต้องมีพนักงานสอบสวนตัวเนาะจังสิเอาเงินได้
เออเออ
บางทีเจ้าหน้าที่ที่ได้รับ
ไปให้เขาทำตาม
แม่นบ่ซั่น
การแต่งตั้งทางนี้ต้องไปนู่นแหละค่ะ
ฟังก่อนพี่ผมพี่บ่ได้ความพี่บาทพี่ไปจากหนังสือมาก่อนไป
ไปอธิบายมากเลยท่านคงเข้าใจ
รู้เรื่องพี่คือสิบ่
ค่ะ
ยากหรอก
รู้เรื่องหรอก
เอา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 แฟ้มมา
เอาสิพี่
ครับผม
พี่เพชรหนังสือมาแล้วครับเรามาหาผู้กำกับ
อืม
พอมันต้อง
เพิ่นอยู่บ่ตอนนี้เดี๋ยวผมขึ้นมาหาเพิ่นเลยก็ได้
ก็ได้ค่ะ
ไปเพิ่นก็มาหาเจ้าคือเก่าล่ะเอาคือไปโหลดคือเทิงคือเทิงนี่
เอาขึ้นไปรถค่ะคือขึ้นรถค่ะ
ห้องห้องนี้เป็นทางบนเนี่ยชั้นสอง
คือเทิงยางว่าผมไปเลย
ครับผมขอบคุณ
เราก็มาหาเจ้าเก่า
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะได้ไม่ได้กับขึ้นมาค่ะ
แต่เจ้าบ่มีหนังสือ
ยัง เพิ่นมันบ่ให้นะครับ ให้ว่าไปพบผม ต้องทำหนังสือผมก็สิทำหนังสือจังไดเนาะ กลางชัยโรจน์ ร่วมกับตัว ไม่ใช่ครับพี่พี่ท่านผู้กำกับอยู่ปะครับ
จ้ามีแขกอยู่จ้า เอ๋รอบนี้เก็บเงินเท่าไหร่จ้าจ้าจ้า
มันมีมันมีแขกอยู่ปะ อ๋อครับ วัดวัดผมว่าสิมาไอ้ขออนุญาตไอ้ขอรายชื่อพนักงานสอบสวนไหมครับมี
พนักงานสอบสวนเจไปติดต่องานสอบสวนในทางของคดีก็ได้เด้อ
ห้องใดครับ
ของคดีจ้ะ
ชั้นบนนี่ปะครับ
จ้าจ้า
อ๋อครับขอบคุณครับ ตลาดครับตลาด โรตี เดี๋ยวนะ ขออนุญาตครับท่านขอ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 อนุญาตไอ้ไล่ พนักงานสอบสวนไหมมีไผแน่ ไล่สื่อไหม อยากอยากทราบว่ามีจักคนนะ อืมอันนี้ไปเลยนะ
ไปถามหัวหน้างานห้องล่างนะครับ
มันบ่อยมาทางนี้ไหมครับ ครับผมอ่ะ ช่วยไปให้ให้ผมบ้างบ้างไป
อ่ะอันไหนครับ
ซื้อซื้อพนักงานสอบสวนไหมครับนี่บ่
ห้องห้องห้องของผู้สอบพนักงานสอบสวนผู้ใดครับ
บ่ไอ้รายชื่อที่ทำงานการแผนผังนี่นะ
นี่ครับนี่ นี่รายชื่อพนักงานสอบสวนครับ
มีมีแค่นี้แม่นบ่
ครับผม
อ๋อมีกี่
กับอยู่ข้างล่างอีก
แปดท่าน
ครับผมกับอยู่ข้างล่างอีก
ครับผมครับผม
ข้างล่างห้อง
แปดท่านอ๋อนี่เมืองใดเนาะอันนี้เนาะ
ครับผมครับผมได้ครับ
บ่ผิดเนาะ
ครับผม
ที่นี่มีแปดท่านนะครับ ยุทธนาราช ธนวัฒน์ ราชตำรวจเอกธนวัฒน์ ยุทธนา สุรัตน์ พนักงานสอบ มหาสารคาม นี่แหละครับที่นี่เป็นว่าอยู่ข้างล่างมีอีกก่อน เอาไปทางใดล่ะ ขึ้นมาทางเทิงเขาเจ้าก็บ่ยากเขาเจ้าก็บอกให้เบิ่งแต่อยู่ก็อยู่ข้างล่างมันก็ยากเลย ท่านผู้กำกับมีแขกครับเป็นมีแขกอยู่ โอ้มีแต่รถคันเท่ๆเลยของตำรวจ ก็ ไหนวะ บ่แม่นนะ หม้องนี้มันไหนหม้องแจ้งความซั่น มีแปดคนน่ะพนักงานสอบสวนอยู่หั่น มีร้อยตำรวจเอกสองท่าน แล้วก็มีพันตรีพันโทนะครับ รถแต่งครับรถแต่ง เจอละเป็นมึงอยู่สร้างไหนล่ะ
ตีมันยังตี เดี๋ยวตอนแรกจะไปนุนนะตีนะ
ปล่อยเท่าไหร่เนี่ย
ครับผมฮะ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่
ตี
โอ้ยนี่ผมมามาหมื่นสองหมดเลย
เป็นหมื่นเลยบ่รุ่นนี้
โอ้ยแพงอยู่แพงครับตอนเอามานะครับแพง
โอ้มันสึกเลยเด้นี่
ยับซื้อคัดคัดมันสภาพดีแสนก็เป็นงาน
แม่นบ่
พระนิยมกับพิมพ์นิยมด้วยสองจุดรัดประคตเต็ม
แต่ว่า ข่อยมัก ข่อยข่อยมักไอ้นี่อยู่ถ้าด้านหลังหลวงปู่ทิมเสือตรงไหนวะ
องค์ องค์อื่นก็หลายขันอย่างนั้นก็จักไปมั้ง เอาไอ้
รุ่นแรกๆมีเด้
รุ่นแรกบ่มีหัวโตหากบ่มีมีมีแต่ของพระจันทร์เนาะ
เจ้าถนัดสายใดเนี่ย
หลวงปู่ทวดครับมักหลวงปู่ทวดครับ
สายผู้ทวด พอดีของของพี่ชายผมเล่า เราตายแล้วนี่มันผมเลยเสียเลยงามงาม ตำรวจเราเป็นตำรวจ ผมเลย อยากได้อยู่หรอก
ใส่ประจำครับผมใส่ประจำ
น่าดูก็มีองค์หนึ่งอยู่แต่เอาน้ำมือทิศนั่นแหละ
ไอ้ตัดบ่
ไม่ใช่ชาข้ามตัดเก่า
เออ เอาไอ้ไล่ซื้อคือมีหน่อยแต่ใช่ไหม
เขาไปถามได้ไปถามนายผมนะ
ไม่ครับเป็นแผนผังไหมครับคือมีหน่อยๆครับผมครับผม
ถามผมกลับนะ ครับเพราะว่าผมผมผมเห็นด้วยกันได้ไม่แต่ผมทำงานกันนะ เดี๋ยวคอยว่ากันกันมันมีรุ่นแรกๆอะบอกไหมกระซิบไหม
ครับโอ้หาบ่ได้ดอกรถแรงบ่มี
แม่นบ่
มันแพงครับ
แม่นบ่
ครับบ่หลุด
ตอนนั้นสิ
คันสภาพจังซี่นี่บ่หลุดสองแสนกว่า
ตอนนั้นสิแล้วเนี่ย
รุ่นแรกเด้ รุ่นเดือนสองพันห้าแหม
อืม
รุ่นแรกเลยแพงหาบ่
ผมอยากได้เยอะหลวงปู่ทวด
หาบ่เห็นดอกมันแพงคักเห็นอยู่มันตั้งแพง บายบ่ได้ดอก ครับขอบคุณ
ผู้ใดผู้ผู้ใดก็จะถนัดไอ้ถนัดไอ้ ถนัดไอ้หลวงปู่ทวดนี่
สนับสนุนตัวกับ
บ่ได้
กระจัดแล้วครับเจ้าบ้านเนาะ
สาขามอง
ผมก็บ่ฮู้แล้วว่าไปถนัดที่นี่ <laughs> แต่ว่าไอ้ของผมก็เล่นมักสายหลวงปู่ทวดอยู่แล้วศรัทธานะ
ผมบ่ทันมีแต่ว่า
ตอนแรกผมก็เก็บ
หน้าเดินผมมีแล้ว
เก็บแต่หลวงปู่ทวดนี่ละหลายไปเก็บไป มีแต่เก็บนะครับมีแต่บูชาเขามาไว้มัก <laughs> ครับผมขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆครับขอบคุณนะ
ครับผมครับ เดี๋ยวให้ยกมาหาผู้กำกับกันได้ผมไปประชุมเนี่ย
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นอยู่มันติดแขก
ข้าวเที่ยงไป
แซ่บบ่เมื่อวานแซ่บบ่
เสียบมาแล้วกินข้าวเที่ยงไป
เบ้ ยแซ่บฮะ
กินข้าวเที่ยงไป
โอ้ยข้าวเช้าบ่ทันได้กินอยู่
โอ้ย
เฮ็ดเวียกเมื่อคืนเที่ยงคืนจังแล้วเมื่อคืนนี่นั่งเสียบ
เสียบอยู่ เสียบเนื้อดิ
ครับเมื่อวานขายหมด
โอ้ยอยู่บ้านก็คือกันก็เจ้าอันเสียบอันไม้ละสิบบาทเป็นสันๆไหมเป็น
เมื่อวาน
อันมี
พุ่งๆ
เมื่อวาน
มีรุ่นแรก
สันๆนะแม่
ขายหมด
อันมีรุ่นแรกเดี๋ยวกระซิบไปได้
ครับผมครับ
กระซิบแต่ว่าราคาก็จะ ราคาค่อยว่ากันเห็นสภาพสวยๆนะ
<laughs>
กระซิบนะ เพราะว่าผมผมอยากได้ไปเยอะ อยากหา
ดีดีดีจับอันนี้ไหมไหม รถแต่งนี่ไหม
ดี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 ไม่ได้กับเจ้าอีก
งั้นผมก็อันนี้ก็สนับสนุนอยู่ครับเพราะว่ามันอยากไล่มันสร้างความเดือดร้อนอีหลีอันนี้รถแต่งมื้อนี่มันดังแฮง
เจ้าอีกไม่ได้
เนาะ
ไอ้ผู้คำชาเพิ่นว่ามันกวนบ้านกวนเมืองเขาเจ้าก็เลย
แม่น
มีอยู่
เอานอนอยู่ที่นึงสะเดิดกันนี่ก็ตกใจมันเสียงฟ้าฮ้อง
ไล่มันลงขึ้นไล่
<laughs> บึ้ม
ไล่ได้
อยู่บ้านไอ้ทั้งหลายตัวหอย
ไล่
แม่น
แองไหม
ได้เปิด
เล็กน้อย
ได้หดเปิดได้
หน่อยเรียนเทคนิคอาชีวะไหม
มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งนอนดึกตีสอง
เรียนจังสินั่นแหละ
มันมันสิจังไดครั้งจังไดของมันก็บ่นั่นล่ะมันบิดไปบิดมาน่ะ
มันแข่งกันตัวมันแข่งกันได้ สายร้อยเอ็ดอันนี้เราไปฮอดอันนี้ล่ะหอยแองเนี่ยร้อยเอ็ดนี่ถนนไม่เนี่ย
บิดไปบิดมาบิดไปบิดมาโอ้ยมันผู้ใดเดี๋ยวนี้มันลูกผู้ใดว่าอยากลงไปหา ว่าอยากเรียนน้ำก้นจะไปถามมันตัวนี้
ตำรวจท่าตูมเขาบอนั้นบ่เอามาจับบ่
มันบ่คนมีเงินเหรอ
ท่าตูมมา
บ่ฮู้เดิผมบ่ฮู้จักว่าบ่เห็นมันตั้งจักเที่ยเดะ
ตั้ง
ตั้งอยู่บ่
ตั้ง
ท่าตูม
ตั้งมองอันร้านอันซ่อมรถปั๊มน้ำมันอันเขียวๆอันเดียว ฝั่งซ้ายมือหน้าบ้านโดนะแม่
อ๋อตั้งอยู่นี่บ่
แม่นหกคนหั่นล่ะเขาก็ตั้งอยู่หั่นล่ะ
ไอ้ตั้งยามบ่ายบ่หรือจั่งใดเพราะว่ายามบ่ายผมบ่ได้อยู่บ้านแม่นบ่
แม่นยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้า
ผมสิมาจั่งซี้ก็
เขาเริ่มตั้งกันเก้าโมง
เที่ยงก็ยังได้ออกจากบ้านจั่งซี้ล่ะมั้ง
อ่า
จากสิว่างอีหลีจั่งได้ออกมาแต่เช้า ครับขอบคุณหลายๆขอบคุณขอบคุณทุกท่านครับขอบขอบครับ
ครับครับครับ ค่อยๆว่ากันค่อยๆว่ากัน
<laughs> เห็นกันอยู่ว่าจำกันได้จนรู้จักชื่อ
ไอ้สีไงเนาะเฮ้ยจักสีไง
<laughs> ก็บ่ทันได้หลายนะครับข้อมูลบ่ทันได้หลาย มีทั้งคนให้ความร่วมมือทั้งคนบ่ให้ความร่วมมือ เข้าไปที่แรกก็ถูกนายดาบฮ้องใส่เลย บ่ทันได้ข้อมูลหลายเดี๋ยว ต้องฟ้าวแหน่มื้อนี้มันสิบ่ายโมงแล้วเดะนี่มันสิฮอดเวลาผมแล้วเดะ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือรุ่นกัน คันข้อมูลมื้อนี้บ่ทันนั่นปานใดก็สิ เดี๋ยวมื้อรุ่นสิมาเอาใหม่ พนักงานสอบสวนเนาะ แต่ว่า ตามบอร์ดอยู่หั่นก็มีเจ็ดแปดนายนะครับพนักงานสอบสวน มีร้อยตำรวจเอกสองคน พันตำรวจตรีคนหนึ่งแล้วก็มีพันตำรวจโท จังดังที่ในคลิปนะครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับแค่นี้ก่อน